สวัสดีค่ะ
บริษัทยามาโมรินะคะ เขาทำอาหารสำเร็จรูปของไทยค่ะ
กะเพราです。
เราต้องเสนอวิธีการกินหลายๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็กลัวลูกค้าเบื่อบะหมี่สำเร็จรูปบะหมี่กรอบเฟรนช์ฟรายโมจิญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นก็ยังไม่เคยกินนะคะ <laughs> อ้าวอ้าว
อร่อยมาก
ไม่เจ้า
อร่อยมากอร่อย
อร่อยมาก อร่อยมาก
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 เข้ากันดี
あの時々お茶目な感じの方なので、そこもあって
อาจารย์เมย์ขำดี
すごいお茶目で可愛らしくて、私すごい大、
เขาบอกว่า ตลกด้วย
大好きなので、あのそれで
เขาบอกชอบที่ซุ่มซ่ามบ้างอะไรบ้าง เขาก็ชอบตอนนี้ด้วย
なので月に一度。
เป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะ เมย์เป็นคนญี่ปุ่นค่ะこんにちは、เมย์と申します。日本人です。วันนี้มาเทสอาหารสำเร็จรูปกันค่ะ อันนี้มาจากบริษัทยามาโมรินะคะ เขาทำอาหารสำเร็จรูปของไทยค่ะ เมย์ทำสูตรร่วมกันกับทางบริษัทยามาโมริค่ะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทยามาโมริ คุณฮาชิซึเมะค่ะ เออ แล้วก็คุณนิชิกิมิ คุณคุโรซาวะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีแกงเขียวหวานค่ะ อุ่นกินได้เลย เนี่ยค่ะ แกงมัสมั่นค่ะ อันนี้แกงพริกพันใต้ค่ะ เผ็ดมาก แล้วก็พะแนงไก่ค่ะ อันต่อไปค่ะ กะเพราค่ะ กะเพราไก่ค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ย อาหารไทยที่รู้จักกันเนี่ยค่ะ ก็มีกะเพราอันดับแรกค่ะ เมนูต่อไปนะคะ แกงกะหรี่ค่ะ แกงกะหรี่นะคะสำหรับญี่ปุ่นอ่ะทานง่ายค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ คนญี่ปุ่นชอบทานปูผัดผงกะหรี่นะคะ เพราะว่าไม่เผ็ด สุดท้ายนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ วันนี้ไม่กินกับข้าวนะคะ วันนี้กินกับอย่างอื่นค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่แกงลงไป ต้มสามนาทีก็ทานได้เลยค่ะ หรือไม่ก็อุ่นไมโครเวฟ รอสามนาทีนะคะ ครบสามนาทีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เทใส่ชามกินได้เลยอะค่ะ อันนี้ของเมแกงมัสมั่นเขียวหวานไก่ค่ะ เขียวหวานไก่ เพราะว่า <coughs> เราต้องเสนอวิธีการกินหลายๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็กลัวลูกค้าเบื่อ ถ้ามีอย่างอื่นกินแทนข้าวนะคะ ก็ต้องต้องเขียนสูตรอะค่ะ แล้วก็ลงเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็ลงหลายอย่างนะคะ มีสูตรหลายอย่างค่ะ ว่าถ้าไม่ได้กินข้าวนะคะ มันจะกินกับบะหมี่ก็อร่อย อุด้งก็อร่อย โซเมงก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคิดใหม่เรื่อยๆอะค่ะ ลูกค้าไม่เบื่อค่ะ อย่างที่หนึ่งคือเฟรนช์ฟรายค่ะ マスマンは間違いなく合いそうですね。うん、うん、じゃがいもですからね。
うん、じゃがいもだから間違いない。
間違いない、間違いない。これはね、間違いないです。うん。普通にありそうな食べ方、あの、ありそ
うんうんうん、美味しい。ディップするみたいな感じで。
う。ね。ね、ディップみたいにしてもいいでしょうね、こんな感じで。これね、ガパオは間違いない、ないと思うんですけどね。
うん。ガパオとポテトフライです。いただきます。うん。うん、ガパオがすごくスパイシーなんですけど、
เขาบอกว่า
うん。
อ่ากะเพราเผ็ดใช่ไหมคะรสเผ็ด แต่ว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยรสไม่เผ็ด กินเข้าไปแล้วก็มันจะเข้ากันดีอะค่ะ กลมกล่อมดีค่ะ
フライドポテトとプーパッポンカレーです。いただきます。うん、うん、すごく合ってて美味しいです。カニの風味がすごく。
เขาบอกว่าโอ้เข้ากันดีมากมากเลยค่ะ ปูมีรสหวาน แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็หวาน มันจะเข้ากันดี
トムヤンクンとフライドポテトです。いただきます。このトムヤンクンの酸味とフライドポテトの甘みが
บอกเข้ากันดีค่ะ ก็มีรสเปรี้ยวของต้มยำกุ้งกับรสหวานของเฟรนช์ฟรายเนี่ยค่ะ มันจะเข้าปากแล้วก็จะเข้ากันดีมากเลยค่ะ私たちが考えるとフレン、フライドポテトとトムヤムクンって合わなそうな気がするんですけどって。
それが揚げた油をあの酸味でがうまくマッチングしてさっぱりしてるって形。
うん、ก็คนทอดกับเปรี้ยวมาจากต้มยำกุ้งนะคะ มันจะเข้ากันดี มันได้รสชาติใหม่ๆอะค่ะ รสใหม่ก็คือมีวิธีการกินใหม่ๆอะค่ะ อย่างที่สองคือบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ
いただきます。
プリックがやみつきになりますね。
うん？
プリックが癖になりますね。
プリック癖になります。
うん。マッサマン合う。
ね、マッサマン合いますよね。
ほんと。うん。
そうなんですよ。
うんうんうん。
マッサマンプリックは。
グリーンはちょっと消しちゃうかもしれない。
そうなんですよ。
うん。
丸と三角です、私。
うんうん。
丸三角。
うん。
アロイマ。
アロイマー。
อ๋
アロイマー。
アロイマ。
อ
アロイマー。
アロイマ。
อร่อยมาก
アロイマー。
うん。
どれですか？อร่อยมาก
あ、
อ๋อมัสมั่น
プーパッポン。
มัสมัสมั่นชอบ
マッサマンが美味しかった。
プリック、
プリック。
そうそうそう
アロイマ。
アロイマ。
ใช่ใช่ใช่ปูผัดผงกะหรี่กับพริกกับมัสมั่นนะคะใช่เข้ากันดีどなたが一番辛いの強いんですかって。
うーん、好きですね。
好きだけど強いわけではない。でも好き。
うん。
ชอบแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่
錦見さん。
多分一番強い。
うん。
อาจจะกินเก่งมากกว่ากัน
ファイブ。
市販の袋麺に一番
あっ
あったのって何でした？
たのは
なんだろ
プーパッポン。
う。うーん。ガパオ。
ルパポン。ガパオ。
ガパオでした。
はプリック。
プリック。
うん。
うん。อย่างที่สามคือบะหมี่กรอบค่ะ イエローカレーです。
パネンカレーです。
プーパッポンカレーです。
ガパオです。
いただき
いただき
いただきます。
ます。
ます。
うん。
うん。
合う合う。
はい。
アロイマ。
めっちゃ合う。
アロイマ
อร่อยมาก
アロイ
アロイマ。
อร่อย
マ。
アロイマ
มาก อร่อยมาก
アロイマ。
เข้ากันดี
グリーンは何やってもグリーンですね、もう。
あー、確かに。
อืม
え、プーパッポンめっちゃ美味しい。
うん、めっちゃ美味しい。
めっちゃアロイマ。
うん。
めっちゃアロイマ、マジアロイマ。
合いますね。
マジアロイマ。
うん。合う合う。
うん。
ปูผัดผงกะหรี่เข้ากันที่สุด
うん。
อย่างที่สี่เป็นโมจิญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นก็ยังไม่เคยกินนะคะ 今までお餅とタイカレー合わせたことありますか？
ないです。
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 ไม่เคยค่ะ
初めてです。
อย่างครั้งแรกเลยค่ะว่าเป็นยังไงเนาะสนใจอยู่เนาะว่าจะเข้ากันอย่างไง
อร่อยมาก
どれですか？
イエローカレー。
イエローカレーอร่อยมากあ、そうだ、イエローカレーはなかったから。
あ、色がなかった。
ないんだ。
こっちにはレッドカレー。
うん、美味しい。
プーパッポンですか今の。
プーパッポン、อร่อยมาก。
うん。ガパオอร่อยมาก
ね、ガパオอร่อยมากนะคะ
うん、อร่อยมาก
สงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะว่าเฮ้ยโมจิกับแกงไทยจะเข้าเหรอใช่ไหมแล้วลองชิมดูนะคะ เมย์ตัวแทนเป็นคนไทยนะคะกะเพราน่าจะเข้ากันที่สุดหรือเปล่าอืมอืมอีกอย่างอะไรดีอ่ะพะแนงลองดูอืมชอบพะแนงมากกว่าพะแนงก็เข้มข้นใช่ไหมคะแล้วก็โมจิก็เหนียวมันจะกัดกันเลยอ่ะเข้ากันดีอะค่ะอย่างที่ห้าแผ่นเกี๊ยวลวกค่ะ
うん。
うん、
グリーンカレーも美味しい。
美味しい。
うん。
すごい面白い。
うん。
思いません？
うん。
何これ。
なんか、なんだろう、くどい。くどい。
ไม่เข้ากันเลยอ่ะ
うん。
แพงเกี๊ยวกับมัสมั่นเนี่ย
うん。
โอ้โหเครื่องเทศมันแรงไปไม่เข้าไม่เข้า
うん。
เนี่ย
強くなった。
うん。
โอ้นี่แหละสนุกตรงนี้แหละเอออันนี้เข้าทำไมถึงอันนี้ไม่เข้าเราก็ไม่รู้เนาะแต่ต้องลองถึงจะรู้เราเราก็จะได้แนะนำกับลูกค้าได้ว่าเอออันนี้เข้ากันนะ
タイカレーゲンパーっていうのをにがつに新発売します。ゲンパーっていうのはタイの中部の地方のカレーで、タイのハーブをたくさん使ったカレーです。メイ先生と一緒にあの作らせてもらいました。
เขาบอกว่าอันนี้แกงป่าไก่ค่ะ
ゲンパーっていうのはこのホーリーバジル、みかんとか
เราก็ทำร่วมกับอาจารย์เมย์ใช้เวลาสามปีแล้วค่ะก็มีหอมกะเพรากระชายอยู่ในนี้อันนี้นะคะอันนี้มีมีกะเพราอยู่แล้วแต่ว่าปรับสูตรใหม่ค่ะอันนี้ใช้พวกน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้พวกน้ำมันหอยนะคะใช้แต่น้ำปลากับน้ำตาลใช้เวลาสองปีค่ะเราชิมกันเลยนะคะอันนี้แกงป่าไก่ค่ะตรงนี้เห็นใบกะเพราเพราะว่าบริษัทยามาโมริมีโรงงานที่ไทยใช่ไหมคะก็เลยใช้กะเพราสดได้อะค่ะ
とガチャイ、
แกงป่า です。いただきます。
ゲンパーです。いただきます。
うん。うん。
辛い。
辛い辛い。
はい。いいですね。
辛い。
うん、美味しい。เผ็ดนะคะ
美味しい。
เผ็ดนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่มาก เผ็ดกำลังดีค่ะ日本人は売り出したらきっと愛されると思いますか、ゲンパって。好きだと思いますか、日本人にとって。
好きだと思います。はい。あの、ハーブがいっぱい入ってるので、癖になると思います。
ガパオです。いただきます。
ガパオです。いただきます。
うん。
うん。
うん。เมย์มีสูตรใหม่ คือ น้ำปลากับน้ำตาลใส่นิดนึงแค่นั้นเอง นอกจากนั้นไม่ได้ใส่อะไรเลย นอกจากกะเพราใช่ไหมคะ อันนี้มัน simple ดี แล้วก็หอมกะเพรามากกว่า คนญี่ปุ่นก็น่าจะชอบなんか私と一緒にお仕事してて楽しいですかって聞かれてるんですけど。
ああ、楽しいです。
楽しい。
楽しい。
メイ先生と仕事をしてると、あの、楽しいですし、タイフードが好きになります。
เขาบอกว่าก็สนุกแล้วก็อาจารย์ทำให้เราชอบอาหารไทยมากขึ้น อืมแล้วก็เขาก็สอนวัฒนธรรมไทยนอกจากอาหารด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนุกมากมากค่ะ
今日初めてお会いして、あの本当にタイ料理へのこう探
เขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยค่ะสำหรับอาหารไทยมันลึกซึ้งมาก เขาชอบกินอาหารไทยมาก่อนนะคะ ก็เขาก็ไปกินอาหารไทยบ่อยด้วย
そうですね、あの結構その外で食べるのと、こう山盛りの商品を食べていただくっていうので、あのすごく差がないなと思っていて、どちらかというとあまり差がないなと思っていて、あの手軽にあの手元であのタイの味を感じることができるものだと思うので、本当にお店に行くのと変わらないような
うんうん。
味が味わえると。
あ、いつもメイ先生とはすごく楽しくお仕事をさせていただいてます。なんかあの普通に仕事していたら気づけない、やっぱりタイ現地の
ทำอาหารกันทุกเดือนนะคะ ก็เขาก็ชอบเมย์ที่เมย์ก็เอ่อเรื่องราวอาหารไทย วัฒนธรรมไทย เที่ยวไทยหลายๆอย่างก็สอนให้เรา
先生ご自身がすごくユーモアがあって、あの時々お茶目な感じの方なので、そこもあって<laughs> すごいお茶目で可愛らしくて、私すごい大、
อาจารย์เมย์ขำดี เขาบอกว่า ตลกด้วย
大好きなので、あのそれで<laughs>
เขาบอกชอบที่ซุ่มซ่ามบ้างอะไรบ้าง เขาก็ชอบตอนนี้ด้วย
なので月に一度一緒にお話しするのすごく、
เป็นธรรมชาติ เขาก็สนุกมากเลย
その時間自体がすごく楽しみになってます。
ありがとうございます。ทำกับเมย์สบายใจ ขอบคุณ ทำบริษัทยามาโมริจริงๆเลยค่ะ <laughs> อย่างเช่นเอ่อกะเพราใช่ไหมคะ เมย์ชอบทำอย่างนี้มากกว่า แล้วเขาก็พยายามทำตามที่เมย์ชอบ เพราะว่าเอ่อเขาก็ต้องการความอร่อย ก็เลยเชื่อเมย์อย่างเงี้ยทำอาหารที่บ้านเนี่ยง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าทำที่โรงงานเนี่ยมีอะไรแบบยากมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้ที่โรงงาน อันนี้หายาก อันนี้ไม่มีขาย มีปัญหาหลายอย่างมาตลอดนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไงก็สู้ ทำให้สินค้าของเราอร่อยมากขึ้น ยังไงดี เขาก็ปรึกษาเมย์ตลอดด้วยค่ะ เมย์ก็ยินดีมากๆเลย ช่วยทำเต็มเต็มที่ เฟรนช์ฟรายนะคะ ก็อร่อยทุกอย่างนะคะ แต่โดยเฉพาะ
じゃがいも使ってたから、マサマンとかガパオも美味しかった。
そうですね、ガパオ、กะเพรากับมัสมั่นเข้ากันสำหรับเมย์นะคะ เข้ากันที่สุด บะหมี่สำเร็จรูปนะคะ แม่ชอบปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็มัสมั่นเกมพริกสามอย่างค่ะ บะหมี่กรอบนะคะ เออตคาริคาริเมน
プーパパ
あ
ね、プーパッポンが
美味しかった。
ปูผัดผงกะหรี่อร่อยค่ะ
すごい美味しかった。
แล้วก็แกงกะหรี่ ต้มยำにも入ってましたっけ？トムヤムクン。เออต้มยำกุ้งก็อร่อยนะคะ โมจินะคะสำหรับเมย์นะคะ ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็กะเพราพะแนงค่ะ เอ้ยพะแนงเข้ากันพะแนงเข้ากันที่สุด เกี๊ยววันตันってどれでしたっけ？
ワンタンは
タンはトムヤムクン。
うーん。
と
ต้มยำ เออ ใช่ เกี๊ยวเข้ากันกับต้มยำค่ะ เออ มัสมั่นมัสมั่นกับめちゃめちゃ合わなくて
あ、
ああ、そう
びっくりしたんですよね。
そうなんですよ。
そうです、そうです。
อันนี้ไม่เข้ากัน えー、今日は山森さんの商品を使って、えー、ご飯以外の食べ方の検証をしました。袋麺と、それからそうめん、それからお餅、油揚げ、ピーマン、豆腐、アボカドコロッケいっぱいのいい合わせてみました。 <laughs> そう。また新たな発見ができて楽しかったです。楽しかったです。えー、メイは日本人です。